รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จัดงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบุรพมหากษัตริย์ในพระบรมราชวงศ์จักรีที่ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้มีความผาสุกและเจริญรุ่งเรืองมาครบ 241 ปีโดยจัดกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆรอบเกาะรัตนโกสินทร์เพื่อสร้างการรับรู้และเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์แก่เด็กเยาวชนและประชาชนตลอดจนภาคภูมิใจในความเป็นไทยประกอบด้วยพิธีบวงสรวงเทพยดาพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชและพิธีตักบาตรพระสงฆ์ 99 รูปพิธีบวงสรวงองค์พระหลักเมืองสำหรับพิธีเปิดงานใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในนามของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานมีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำสาธิตอาหารไทยโบราณอาหารชาววังจุดถ่ายภาพย้อนยุคการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมสักการะขอพรพระแก้วมรกตชมพระบรมมหาราชวังและพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเปิดเส้นทางไหว้พระ 11 วัดโดยรถขสมก.และเส้นทางท่องเที่ยว 10 แหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมโดยรถรางให้ประชาชนเข้าชมในบริเวณรอบเกาะรัตนโกสินทร์การแสดงมัลติมีเดียใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์การแสดงวงดุริยางค์เยาวชนไทยและการจัดฉายหนังกลางแปลงนิทรรศการชุมชนอาเซียนใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารการสาธิตงานศิลปะร่วมสมัยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยประกวดภาพถ่ายและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยงานวัดพัฒนาประชาคมไหว้พระรับพรย้อนวันวานสารพันอาหารย่านกะดีจีนคลองสานนิทรรศการสวนแสงแสงแห่งความภักดีใต้ร่มพระบารมี 241 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นำเสนอพระราชประวัติพระมหากษัตริย์ไทย 10 รัชกาลและอุโมงค์เรืองแสง
ประทับใจค่ะ ก็อยากให้ลูกหลานได้มาเห็นนะคะ
แล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบภาคภูมิใจที่ทั้งความเป็นไทยแล้วก็เมืองของเราที่มีเมืองหลวงของเรานะมีอายุยาวนานมาขนาดนี้
I didn't expect Bangkok that nice, but yeah, it's nice, and I would really recommend to come and see that, see the people, see the culture, taste different food.
To see the culture. I mean, you guys have some of the most beautiful dances, most beautiful clothing, and it's just like I have chills when I come here to these places. Like, it's so beautiful. And thank you for putting this on, and to come at night when it's not so hot, you come at nighttime and it's cool. It's so nice. So yeah, thank you very much. Yeah, Thailand number one.
ผลการจัดงานครั้งนี้สร้างการรับรู้และเข้าถึงประชาชนผ่านช่องทางสื่อรูปแบบต่างๆ มากกว่า 45 ล้านครั้ง มีผู้เข้าร่วมงานมากกว่า 460,000 คน เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้กับผู้ประกอบการมากกว่า 600 ราย ศิลปินพื้นบ้าน ศิลปิน นักแสดง นักดนตรี ร่วมงานกว่า 1,200 คน สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในพื้นที่ทั้งสิ้นกว่า 130 ล้านบาท